มาดูกันนิดนึงนะครับ แบบนี้ serial number นะครับ อันนี้จะทดสอบสินค้าอีกรอบนะ อันนี้ serial number ข้างกล่อง ครับ อันนี้ เปิด setup มาแล้ว ผมลองเล่นอยู่สักพักแล้วก็ยังไม่ ไม่มี ข้อความใดๆแจ้งเตือนเกี่ยวกับการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเลย <coughs> มาดูไปด้วยกัน นะครับ Wi-Fi ผมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะลองอัปเดตระบบ อืม ตัวนี้มีอัปเดตสองอย่างเอง อัปเดตทั้งหมดดำเนินการต่อ อัปเดตหมดแล้ว เกี่ยวกับแท็บเล็ต ข้อมูลจำเพาะ ก็ปกติ สถานะความปลอดภัย อืม Wi-Fi ต่อแล้วบลูทูธไม่ได้ต่อ ตัวนี้ก็จะเห็นสัญญาณตัวที่เปิดบลูทูธอยู่ ตัวล็อก อืม ทั่วไป ครับ ตั้งค่าเพิ่มเติม เมื่อสักครู่ก็ไปตั้งเรื่องของ <coughs> วันที่เวลานะครับ ให้ตรงกับปัจจุบัน อย่างอื่น ก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรแปลกแปลกนะครับ ดูไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมจะลองปิดก่อนนะ เพราะมันไม่ได้มีตั้งค่าอะไรแล้ว YouTube ล่ะ อืม
มาผูกคาร์ดิแกนให้เก๋กันดีกว่าทุกคน ใครผูกแบบเนี้ยไม่เก๋แล้วนะ วันนี้จะพาไปผูกแบบเก๋ๆกัน เริ่มแบบแรกกันเลยแบบเนคไท เอาแขน
ผมจะแก้แค้นมัน แล้วผมจะเอาทุกอย่างที่เป็นของผมกลับคืนมาจากไอ้ธาดาให้ได้ ผมมีข้อเสนอดีๆมาให้คุณ มินมิน
ลดเสียงหน่อย
ชื่อผมเหรอ คุณห้ามแอบดูสิแต่ไม่ไปไหนไปแล้วอ่ะ
อืม
เราอาจจะยังเปิดตัวกันไม่ได้ แต่ที่นี่เปิดตัวผมได้เสมอ ที่ดีรักคุณและธาดาก็รักคุณ
ยินดีต้อนรับสู่ตำนานเรียลิตี้โชว์ระดับประเทศ The Face Thailand Season six Cycle nine การกลับมาอีกครั้งของเวทีที่เฟ้นหานางแบบ และนักแสดงแถวหน้า ผู้เปล่งประกายทั้งรูปลักษณ์บุคลิก และพลังในตัวตน และนี่คือ สาม ไอคอนแห่งโลกแฟชั่น ผู้ทรงอิทธิพลระดับแนวหน้า ที่จะรับบทบาทเป็น mentor
และโดยเฉพาะมันเป็นเวทีที่แคบไม่ได้ยากด้วยซ้ำเพราะว่าแอมเคยชนะแบบนี้มาก่อนโลกก็แบกมองเห็นทุกอย่างนี้เป็นประสบการณ์ที่อาจจะเจ็บปวดในวันนี้มันจะทำให้เขาอะแข็งแรงขึ้น ขอบคุณนะคะพี่ตะวันปกป้องไอล่าตลอดเลย บอดี้การ์ดของไอล่าเนี่ย เข้มแข็งเอาไว้นะ พี่จะคอยเป็นกำลังใจให้ไอล่าเสมอ เพียงเธอ ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่ม สิบแปด กรกฎาคม
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
ดื่มดีมอลต์แล้วไปลองดีมอลต์มีประโยชน์พร้อมให้ลอง สนับสนุนโดย สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม คิดอะไรก็พ่นมันออกมา ดัชชี่โปรไบโอติกเซตโยเกิร์ตเนื้อเนียนนุ่มเด้งอร่อยมีประโยชน์ และตะสองงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเที่ยงวันทันเหตุการณ์ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อยู่กับพี่หนุ่มกรรชัย หมวยอริสรา พร้อมด้วยล่ามภาษามือคุณชาครินทร์จำนงจันทร์ค่ะ
เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราสองคนได้เลยนะครับผ่านทางแฟนเพจของ สาม plus News แล้วก็เที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลย นะ
ค่ะ
อ่ะโอเค เอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องที่เรียกว่าฉีกหน้าสื่อไปทั้งหมดแน่นอนครับเป็นเรื่องราวของพระ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้ยังคงไม่หยุดนะครับถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ประเด็นเดี๋ยวมาลื้อฟื้นกันนิดหนึ่ง มันเกิดมาเนี่ยตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนแล้วตอนนั้นที่หมวยทำไม่ได้มาทำงานเรื่องราวของท่านเจ้าคุณอาจ นะครับตอนนั้นเนี่ยท่านสึกโดยที่ไม่ได้ทราบสาเหตุหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเนี่ย ไปตรวจสอบไปหาข้อเท็จจริงโดยเฉพาะบิ๊กเต่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะหลังจากนั้นถึงได้มีการไปทราบครับว่ามันมีเรื่องราวของการพัวพันสีกา ก็คือสีกากอไก่ณวันนั้นที่เขาตั้งขึ้นมา สุดท้ายถึงได้ทราบกันนะครับว่าสีกากอไก่เนี่ยคือสีกาก๊อฟ นะฮะคุณผู้ชมทีเนี้ยพอเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของการ ฟื้นฝอยหาตะเข็บหลังจากนั้นก็กลายเป็นเรื่องของการขุด ขุดรากถอนโคนมันค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆเพราะอะไรคุณผู้ชมครับหลังที่มีการไปตรวจสอบเรื่องของเจ้าคุณอาจแล้วเนี่ยทางบิ๊กเต่าเองก็ได้มีการไปตรวจสอบโทรศัพท์ของทางของสีกาก๊อฟ ปรากฏคุณผู้ชมเอาไปเจอในนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจครับเพราะมันมีคลิปสัมพันธ์สว่างซีบุยผือๆเนี่ยเยอะแยะมากมายซึ่ง หลายรูปต้องบอกหลายรูปด้วยนะ เป็นพระนะตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็ ชิงศึกนะฮะชิงศึกเนี่ยศึกพร้อมๆกันเนี่ยในวันเดียวกันประมาณสองสามรูปเลย
วันที่ เก้า กรกฎาคม
นะฮะเป็นวันที่ พระสงฆ์และผู้ช่วยเจ้าอาวาส นะ
สึกโดยไม่ได้นัดหมาย
สึกที่ไม่ได้นัดหมาย
ค่ะ วันที่เก้าสึกเยอะค่ะ
คุณผู้ชมนะครับทีเนี้ยเรื่องราวก็มีการบานปลายเรื่อยๆนะครับเพราะกลายเป็นว่าพระแต่ละรูปที่สึกมีส่วนพัวพันเนี่ยไม่ได้มีเรื่องราวของความสัมพันธ์สวาทอย่างเดียวแต่กลับไปมีเรื่องราวของเส้นทางการเงินด้วยในการโอนเงินนะฮะแล้ววัดคุณผู้ชมเป็นวัดดังๆทั้งนั้น
ค่ะ
เป็นวัดที่ผู้ศาสนิกชนหลากหลายเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ นะฮะบางคนก็บอกเนี่ยคุณได้เคยกราบเท้า วัดโสธรเลย
ค่ะ
วัดกัลยาณมิตรเอ่ย วัดปากน้ำเอ่ยวัดชูจิตเอ่ยวัดในวัดโอ้โหแบบเยอะมากคุณผู้ชมเยอะจริงๆนะครับแล้วล่าสุดเลยวันนี้แน่นอนครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีเรื่องราวพัวพันไปถึงวัดวัดหนึ่งคือวัดโสธรคุณผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทิดแหล่นะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับก็ได้มีการเข้าไปให้ข้อมูลทางบิ๊กเต่าเรื่องของสีกากอฟยอมรับนะครับเคยโดนสั่งเขียนจดหมายร้องเรียนคุณอาจ นะฮะก่อนจะร้องไห้กับความผิดพลาดเดี๋ยวลองดูภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เราเราเรา เรายุ่งๆเราต้องร้องไห้เลย นะ ผมผมผมไม่ แล้วเราก็ยัง แล้วเรา แต่ที่เราไปทำอะไรได้ เราก็จำเป็นก็ ในเมื่อมันพลาดเราก็ ในเมื่อมันพลาดเราก็
นะ ผู้ชมเนี้ย
ปาดน้ำตา
เช็ดเช็ดน้ำตาปาดน้ำตา เหงื่อ
น้ำตาค่ะ
น้ำตานะน้ำตานะร้องไห้ฮือๆนะ เนี่ยฮะ ทิดแหล่นะฮะมาในชุดกางเกงวอร์มสีน้ำเงินเสื้อโปโลสีเทารองเท้าแตะให้การทางฝั่งของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือบิ๊กเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตอนไปถึงก็ไม่ได้พูดอะไรกับนักข่าวนะครับตามภาพนี้เลยแต่ตอนให้ปากคำกับทางบิ๊กเต่าก็ยอมรับนะครับว่ารู้จักกับกอล์ฟเนี่ยมาปีหกห้ารู้จักกันผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของวัดโสธรเนื่องจากทิดแหล่เนี่ยเป็นผู้ควบคุมดูแลแล้วก็ทำหน้าที่เป็นแอดมินด้วย สีกากอล์ฟเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามาตีสนิทกับทิดแหล่ทิดแหล่ให้การอย่างนั้นนะครับหลังจากได้มีการนัดเจอกันแล้วก็หลวมตัวคุณผู้ชมครับหลวมตัวไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวครับไปกินจิ้มจุ่มกันนี่นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็มักจะถูกสีกากอล์ฟเนี่ยคอยชี้นิ้วสั่งงานเป็นประจำเลยอย่างเมื่อช่วงต้นปีหกแปดสีกากอล์ฟสั่งร่างหนังสือร้องเรียนเจ้าคุณอาจอดีตเจ้าอาวาสวัดอินทสเทพเรื่องราวของการมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาว
อะไรเนี่ย โอ้โห หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนั้นเลย
เพราะขณะนั้นเนี่ยเจ้าคุณอาจเองเนี่ยเริ่มตีตัวออกห่างสีกากอล์ฟ
แตกไปแล้ว
เมื่อร่างหนังสือเสร็จได้ไปยื่นให้กับทางพระผู้ใหญ่แล้วก็สำนักพุทธแต่เรื่องนี้เงียบไป
โอ้โหเหี้ย
แต่เรื่องเนี่ยสุดท้ายมาแดงขึ้นนะครับเมื่อเจ้าคุณอาจเนี่ยหนีไปสึกในวัด ในจังหวัดหนองคายวัดไหน
ค่ะ ที่น่าจะเป็นวัดจันทร์สามัคคี
ตอนนั้นวัดจันทร์นะฮะ
ค่ะ ที่เก้า
แต่ว่า ที่หนองคายป่ะ
อยู่ที่หนองคาย
หนองคายอ่ะขออภัย นะที่เป็นวัดเป็นวัดดังนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับ ยังมีรายงานด้วยนะบอกว่าบางช่วงที่ให้ข้อมูลกับทางบิ๊กเต่าทิดแหล่นี่หลั่งน้ำตานะครับ จนบิ๊กเต่าก็ต้องบอกว่าอย่าร้องอย่าร้องนะนะโอ้โอ้แล้วก็เอาทิชชู่นี่ไปให้ เนี่ยครับ หลังจากนั้นก็ยกมือไหว้ครับแล้วบอกว่าผมไม่ได้เสียใจแล้วร้องไห้นะครับ บิ๊กเต่าเลยบอกว่าสึกแล้วเราก็ยังมีอาชีพเราไปทำอะไรก็ได้เรามันพลาดไปแล้วนะเนอะ ฟังช่วงนี้ถูกไหม อ่าไปแล้วนะหมดไปแล้วนะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นบิ๊กเต่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ คือตอนที่สอบปากคำทิดแหล่ใช้เวลานานกว่า สาม ชั่วโมงนะคะ โดยบิ๊กเต่าบอกว่าทิดแหล่ให้ข้อมูลเป็นอย่างดี ให้ข้อมูลพาดพิงไปถึงพระรูปอื่นที่มีความสัมพันธ์กับสีกากอล์ฟด้วย คาดว่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ รูป และทำให้ตำรวจเข้าใจในพฤติกรรมที่ทำให้พระตกเป็นเหยื่อ ส่วนเรื่องเงินก็ให้การสอดคล้องกับพยานหลักฐานที่ตำรวจได้มา หลังจากนี้บิ๊กเต่าบอกว่าให้ทิดแหล่กลับไปตั้งสติก่อน
อืม
และเดี๋ยวให้เข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มค่ะ นอกจากนี้ตำรวจยังพบว่ามีพระบางรูปยอมให้สีกากอล์ฟเข้ามาบริหารจัดการการเงินของวัด เพื่อจะได้ทำธุรกรรมได้สะดวกยิ่งขึ้น เท่าที่ทราบตอนนี้ยังมีพระหลายรูปที่รู้ตัวว่าทำผิดแต่ไม่สึกทั้งที่ประกาศแล้วก่อนหน้านี้ ดังนั้นตำรวจประสานสองวิกาคือฐานิชากับธรรมยุทธ์เพื่อส่งพยานหลักฐานให้ไปดำเนินการทางวินัย
อืมโฆษณา
ปรากฏว่ายังยังมีอีกหลายรูปที่ที่ยังยังยังไม่สึกนะครับ
อืม
อาจจะปล่อยข่าวว่าสึกไปแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ดูว่า คณะสงฆ์เนี่ย แก้ปัญหาไปถึงไหนยังไง ในส่วนที่เหลือ เดี๋ยวเราจะมาไล่เก็บให้จบรูปไหนที่ที่ยังยัง ยังไม่ ไม่แก้ไขตัวเอง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจัดการเอง ในส่วนของเราเนี่ยก็จะเล่นเรื่องคดีอาญา แค่เรามีหลักฐานที่มันมันสามารถยืนยันได้สักสองสามคดีก็พอแล้ว นะครับ เพราะมันจะเข้าข้อหา ยักยอกทรัพย์นะเข้าข้อหาทุจริต เพราะฉะนั้นคนที่รับเงินไปก็คือสนับสนุนไป
นี่คือเรื่องราวของทางทิดแหล่ นะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะในโหนกระแสเราได้มีโอกาส นำเสนอเรื่องราวของพระเหล่านี้นะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเราเปิดคลิปใหม่เลยวันนั้นนะฮะแต่หลังจากนั้นก็มีมีมีออกไปแล้วนะแต่วันนั้นเราเปิดมา
ค่ะ
อืมอันนี้ YouTube ขออนุญาตลองเปิด หน้าเว็บปกตินะครับ อืม ดู อืม ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่เห็นมีตัวที่ข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาเลย อืม อืม เท่าที่ทดสอบดูนี่ยังไม่เจอเลยนะครับ สิบกว่านาทีที่ผ่านมา ไม่มีแจ้งเตือนใดๆเลย ว่าเชื่อมต่อคีย์บอร์ด ครับ